เอาจะเล่นได้กี่วันวะสองวันแล้วน่ะ เล่นได้กี่วันกันแน่วะ
คำเตือนยมทูตพระร่างหนึ่งเออก็แล้ว
อันนี้มันดูต้องดูโฆษณา ไม่เอา ไม่มีเน็ต
เอ้า
เย็นอัปเดตประตูหน่อยเถิด <coughs> คนก็ไม่อัปเดตดิอ่ะ
เออขอเริ่มใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมยมทูตมีสามตัวแล้วอ่ะ
ก็ตามวันไงสามวันสามตัว
แต่อันนี้มันเป็นสี่ตัว
ใช่เฮียเนี่ยถ้าปล่อยมันไปไม่ทันแล้วก็มันก็น่าจะตาย ถ้าป้อมปืนมันเยอะ
ก็เกลียดป้อมปืนเป็นตัวหกสิบแล้วงี้ไปอัพประตู
กูว่าสภาพมึงน่าจะแตกก่อนแหละไอ้เฮีย
โอ้
เฮ้ยกูโปรอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ยทำไมมันตายอ่ะ
มันกูลองหาวิธีโปรแล้วไม่มีไอ้เหี้ย
มีไม่กูกูอัพประตูก่อน
เออ
เนี่ยมันไม่มี
ไอ้ายขอเริ่มใหม่อ๋อเอากดนี้ก็ได้นะ
อืมทำได้แค่นั้นแหละ
ก็ไปแล้วกูก็โดนตัน
ตายไปตัวหนึ่ง อัปเดตสร้างปืนป้อมปืนเยอะๆก็ได้มั้งไอ้ชาย แต่ว่าตอนนี้มึงไม่อยู่หรอก
เปลี่ยนตายแล้ว
ตายแน่มึงตายแน่เงินไม่พอ ตาย ดูโฆษณาไม่ได้ไม่มีเน็ตเว้ย
แล้วมันจะฟาร์มเหรอ
ยี่
<laughs> แตก
เพื่ออะไร แล้วโทรศัพท์กูไปถ่ายทำไม
เออ กูจะได้หลายได้หลายมุมไง
อ่ะนอนแล้วหนึ่งเอ
ไม่ได้นอนทุกวันเลย
จะเล่นได้ถึงไหนวะ
ยาวๆเลยครับ
อุ้ยแน่จริงอ่ะเปล่าไอ้ชาย
อ่ะมันมาแล้ว
อ่ะวิดีโอไม่ได้เครื่องนี้เดี๋ยวเพลงมันดับไปอ่ะ
อ่ะกูตาย
มันหนีอยู่แล้วแหละ
โอ้กูวางป้อมปืนรอบห้องแบบ
ไอ้เจดมีเน็ตไหมเจด
ฮะ
มีเน็ตไหม
มี